Market is a community market located in Saraburi Province, known for its warm atmosphere and traditional style decorations. The market features numerous shops offering local foods, Thai desserts, and unique handicrafts. Additionally, there are natural products and organic goods that attract health-conscious visitors. Guests can enjoy tasting local dishes and watching traditional folk performances held on special occasions. Hua Pli Market is an ideal place for relaxation and experiencing the local way of life in a Thai community.
ตลาดหัวปลีเป็นตลาดชุมชนที่ตั้งอยู่ในจังหวัดสระบุรี มีชื่อเสียงในเรื่องบรรยากาศที่อบอุ่นและการตกแต่งแบบไทยดั้งเดิม ตลาดแห่งนี้มีร้านค้ามากมายที่จำหน่ายอาหารท้องถิ่น ขนมไทย และงานหัตถกรรมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ และสินค้าออร์แกนิกที่ดึงดูดผู้มาเยือนที่ใส่ใจสุขภาพ แขกสามารถเพลิดเพลินกับการชิมอาหารท้องถิ่น และชมการแสดงพื้นบ้านที่จัดขึ้นในโอกาสพิเศษ ตลาดหัวปลี เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจ และสัมผัสวิถีชีวิตท้องถิ่นในชุมชนไทย